ฮักหวานทำเองได้อร่อยด้วย คลิปนี้เราจะมาทำโอเลี้ยงนมสด สำหรับวัตถุดิบที่เราจะมาใช้ก็จะมีน้ำร้อน หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร ผงกาแฟโบราณตรามือ สอง ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย สอง ช้อนโต๊ะ แล้วก็นมสดที่เราจะมาปั๊มเป็นฟองนมครับ แล้ววันนี้เราจะใช้หม้อ MokaPot ในการชงน้ำโอเลี้ยงนะครับ ก่อนอื่นเลยเราก็ใส่น้ำลงไปในหม้อ MokaPot ก่อนครับ จากนั้นก็ใส่ผงกาแฟโบราณลงไปครับ สอง ช้อนโต๊ะ โดยผงกาแฟอันเนี้ยเราจะใช้ผงกาแฟโบราณตรามือครับ เปิดไฟ ตั้งหม้อ แล้วก็รอเวลาครับ เมื่อได้ที่แล้วก็ยกหม้อลงครับ ใส่น้ำตาลทราย สอง ช้อนโต๊ะ แล้วก็คนให้น้ำตาลทรายละลายให้หมดครับ เสร็จแล้วก็พักเอาไว้ก่อน จะมาทำในส่วนของฟองนมครับ เทนมลงไปประมาณครึ่งหนึ่งของเหยือกครับ นมสดกับเหยือกที่ปั๊มฟองนมเนี่ย ก่อนที่เราจะมาทำฟองนม เราก็ไปแช่เย็นเอาไว้ให้มันเย็นครับ จะทำให้เกิดฟองนมได้ง่ายขึ้น ไม่ถึงนาทีก็ใช้ได้แล้วครับ ค่อยๆตักฟองนมลงไป แล้วเทน้ำโอเลี้ยงลงไปครับ ราดท็อปปิ้งช็อกโกแลตซะหน่อย แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ โอเลี้ยงนมสดของเรา สุดท้ายนี้ก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับเมนูอร่อย ไปทำแล้วได้ผลยังไงมาคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราหน่อยนะครับ ขอบคุณครับ